สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ประชุมสัญจรหน่วยงานทางการศึกษา ครั้งที่ 1/2567 ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ วิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดอุดรธานี วันที่ 23 มกราคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา ดร.จรินทร์ สุรเสรีวงศ์ ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยนายวัชรพงศ์ พิพัฒน์สุริยวงศ์ นายสมชาย ดอนสมพงษ์ นางอนงค์ คำแสงทอง รองศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี คณะผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา หน่วยงานภาคีเครือข่าย เข้าร่วมการประชุมสัญจรหน่วยงานทางการศึกษาจังหวัดอุดรธานี ครั้งที่ 1/2567 โดยมีดร.สมใจ วิเศษทักษิณ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน และมอบแนวทางการขับเคลื่อนการศึกษา รวมทั้งฝากข้อคิดในการร่วมกันสร้างพลังบวก สร้างพลังความสุขให้กับผู้เรียน เป็นนักสร้างแรงบันดาลใจ เป็นต้นแบบที่ดี ในการจัดประชุมครั้งนี้ สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดอุดรธานี เป็นหน่วยงานเจ้าภาพ ภายในงานมีการจัดแสดงผลงานของนักศึกษา อาทิ สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีพลังงานสิ่งแวดล้อม หมุนหมักดักปุ๋ย ผลิตภัณฑ์จากผ้าทอ การนำชมแหล่งท่องเที่ยวผ่าน QR Code เป็นต้น สำหรับการประชุมครั้งต่อไป กำหนดจัดที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดอุดรธานี ยุวดี ขวาวงศ์ นักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี รายงาน